บอสโจมา
เอาสักห้าโมงยี่สิบได้ไหม
ห้าโมง
ครึ่งเดี๋ยว
ต้องถามสร้างนะคะ <laughs> สร้างแต่งหน้าแต่ละคนยังไงเอ่ยห้าโมงยี่สิบทันไหม
สร้างแต่งหน้าหนูได้หรอ
แม่แล้วเจ้าของแต่งเองเนาะ
เอาให้เวลาห้าโมงครึ่งนะให้เวลาห้าโมงครึ่ง
น้ำหวานเพิ่งร้องเพื่อนครับบอส
เขาบริเวณยุโรปเขาได้ลูกเขาเรียนอยู่ที่พูดหมดเลย
อันนี้อย่าไปใกล้นะ
อ่ะห้าโมงครึ่งคือรถเคลื่อนเลยนะ
ห้าโมงครึ่งรถออก ห้าโมงครึ่งรถออกโอ้โหวันใหม่เพิ่งลงรองพื้นโอ้นี่สร้างแต่งหน้าตีไหมโอ้
แต่ละคนสวยสวยเออสวยออกงานแรกนี่นี่งานแรกคือเปิดปฐมฤกษ์เปิดฤดูกาลของพี่หนึ่งเพชรเมืองชัยนะครับหมอลำชัยภูมิ เออเป็นมาเอากับไปหาเป็น ครับพี่ตะปู
กำลังขึ้นนะ มิวมันมิวมันแต่งแล้วก่อนหมูเพราะว่ามันบ่ได้ทายอาบน้ำน้ำหมู ฉากอาบน้ำ
บ่เอาตรงๆบ่
ฮะ
สากนั่นบ่พานอยู่ลักษณะว่า
ฉากอาบน้ำบ่ผ่านก็เลยบ่ได้อันนี้
สากอาบน้ำบ่พาน
นี่น้องมิวหน่อย มิวหน่อย
เอาเลย
มิวหน่อย
เราจะพี่กันเอาเลยลูก
ที่ทุกคนช้าไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะเพราะไทยโฆษณาแล้วซานะเลยเนาะไทยโฆษณาแล้วซามันมันก็เลย
เหลืออีกสามสิบ
สามสิบนาที
พี่เบนห้าโมงครึ่ง
เรียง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  เอ่อเขาคุ้มเลยเลยพี่น้องครับหนึ่งร้อยบาท เอ่อทักไปที่หนึ่งเพชรเมืองชัยแฟนเพจ
แม่นค่ะ
เออบอกบอกพี่น้องเขาเนี่ยเขากลุ่มแล้วเด้อ เออเข้ากลุ่มได้เลยนะครับหนึ่งเพชรเมืองชัยแฟนเพจเอาตรงนี้กัน
อย่าลืมเขากลุ่มด้วยค่ะบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งเพชรเมืองชัยหมอลำขนาดอย่างก่อนเลย หนึ่งพลังเนาะ
เพชรเมืองชัย
หนึ่งเพชรเมืองชัยติคณะหมอลำ เมืองชัยที่ย่อมาจากชัยภูมิเออนั่นตายแล้ว ตอนนี้ช่างกดดังนะงานไฟใหม่แฮะ น้ำหวานแม้แต่เลือตัวน้ำหวานก็มุงเพราะว่า เขาก็ลงร่องพื้น
ตัวลูกบ่แม่เอ้ย
ปอมแต่มันสบายเพราะว่ามันอันนี้มันแต่งเองได้
ทุกคนก็แต่งเองได้
ฮะ
มีคนถามว่านาโนเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิงค่ะดู ดูได้ไหม เป็นผู้หญิงค่ะ โอนสองร้อยจะบอกเพศ
เสื้อออกลูกเป็นลิงเนาะ
ใช่
อุ๊ย โอ้พ่อเมื่อกี้น้องได้รางวัลอันนั้นนะ รางวัลพิเศษรู้แล้วเหรอ
รู้ตั้งแต่บ่ายสองแล้ว
อ๋อเจ๊โอ้ตายแล้ว
ผู้ดีบ่เออ
อ๋ออารมณ์พ่อจอย
ครบแล้วไปครบมือแล้วไป
ยังยัง
วันนี้อ่ะ
เอา
อารมณ์ไม่จอย
เดี๋ยววันนี้เขาไม่ให้หอมหอมถึกตีนแหน่ กล่าวว่า หอมมึงก่อน พ่อไม่ได้ไปลูก
พ่ออารมณ์ไม่ดี
พ่อจะทาลองเพชรเช่าดินให้พี่ไปเออสอนเต้น
ใช่ใช่
อ๋อ
กันประมาณนั้นถึงมาส่งอยู่ดอกยังได้ถึงบริมา
อันนั้นมาลูกสาววาแล้ว
เอาสวนไปเดน้ำกับบ่
เออ
ไป
ลูกสาวส่วนว่าไปพะนะโอ้ยก็เป็นหยังสั่น
จะได้ไปธุระอยู่จังหน่อย
อ๋อเดี๋ยวชนละเพิ่นมีแฟนเด้เมื่อวานเนี่ย
ออกออกเป็นมือเสา
อ๋อออกบิณฑบาต
เครียดแล้วบ่น้ำหัวเด็ก
เออน่ะเห็นบ่อีหลาวาแล้ว
ไปบ่ไปบ่
อืมเพลงไหนล่ะบัดนี้
แบบใดเด้อ
ไปหรือบ่ไป
ไปไหมคะ
แล้วแต่อารมณ์
นี่
เอ้า เมื่อวานนี่เจ้าคือบอก
คนมันก็เปลี่ยนอารมณ์ในตัวดี
เบิ่งอันตอนบ่ายนะตอนบ่ายไปก็พ่อก็ได้รถพ่อก็ว่าง ตอนบ่ายนะ
ตรงเด้อ
นะบ่วน้ำพ่อเด้
เลขบ่ถือก็เลยบ่อยากไป
อ๋อเลยว่าเสือเพิ่นเลยว่ามีอารมณ์
มีอารมณ์
ก็ไปหาเงินค่าเลขคืนตัว
ใส่ละเม
เอาพ่อกลับไปคืนเยี่ยมมาคุ้มเซิงเยี่ยมมา
ถามว่า
คุ้มเซิงคอย
กูลองใส่ไป
เอาคือว่าจิเตยก่อนนี่ก็คือ
อย่าเด้อดังดนตรีได้นะครับเมื่อคืนนี่ถามว่าเพลงไหนยังไม่ได้ทุกเพลงมาสันนะเป็นการใช้สะดุ้งเลยเนาะ
ปานนั้นก็ได้มาไล่เป็นหมื่น
เอาถามเขาถามว่ามันยังไม่แม่นไง
แหมได้มาไล่เป็นหมื่น
คอนเสิร์ตดนตรียังไม่แม่น เออเออร้องเพลงยังไม่แม่น ได้ถามเขาว่าเพลงไหน ไม่บีตอนบ่ายนะชวนหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งหันเบิ้งทั้งพี่
ฮะ
อาบน้ำแล้ว ปีละอาบน้ำปีละครั้ง ให้คนหูเลยครับ
ตบตบเสียงตบลูกตบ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 แข่งกันลูก
เออเอาหน่อยนะเอก
ตบตบตบ
อันนี้แกงอาบน้ำวังแรกวังแรกนี่เนี่ยนะ
อาบแล้วอาบแล้วอาบแล้วนี่
แกงนี้เพิ่งอาบน้
หนึ่งเอกครึ่งชั่วโมงผ่านไปหนูไปเติมต่อบนรถก็ได้เอากระเป๋าไป
ำเบิ่งเด้อ
รถจะออกแล้วรถจะออกแล้ว
เก็บไหม เก็บไม่นั่นไหม เก็บไม่ได้ไปอาบน้ำคลองมันพี่น้องค่ะเก็บไม่ได้ออกน้ำบึงเก็บมันปิ่งเข่าเนาะเก็บมันได้ออกข้าวอีก
ปอมแปมว่าหยาว่าเป็นหยาอยู่สนามตายไปเลยรู้สึก
จังไหนจังงานว่าสิไปลงอาบน้ำอยุเบิงแม่แม่บี อันก็เลยเห็นหนูไปเบิงหายไปนี่เลย น้ำเลิกบ่ค่ะ
ผมคือพอเสียบันที่นี่
โกป้าอลิสอลิสทำถึงมากเออ
โจ๊กทงแหมโจ๊กทงเหรอซ่อมมือแหม
แอดมินไปรถไหนรถทัวร์ไหม
อลิโจ๊ก
เอ็นเป็นรถทัวร์
รถทัวร์จอดหลายคันอยู่
ใช่แล้ว
เอบี
อะไรคะ
แอดมินต้องไปรถทัวร์นะ
เอา
โอ๊ย
รถทัวร์ก็หลายคันอยู่
คอยบอกไปนะคอยยันแอดมิน
เขาเลิศว่าเขาขี่รถทัวร์เขา
แอดมินตรงที่รถทัวร์
เขาเลิศบ่ล่ะ
สองประตูนะ
เจ้ากระดังนู่นเนาะ
สองประตูยี่สิบสี่หน้าต่าง
มันฟรีอยู่แล้ว
ทัวร์ทัวร์จีนเนี่ยทัวร์อย่างเอา
ฉันก็เลยงงว่ามันเกิดอย่าง
แอดมินเราทำทุกอย่างนะคะ
แล้วทัวร์ก็ลงชั้น
เมื่อพ่อโจบอกว่า สามสิบ นาทีแอดมินก็คือหยิบรองพื้นเลยนะคะ
แล้วทัวร์ก็ลงชั้นพวานอยู่ดีๆ เปลี่ยนตำแหน่งแล้วค่ะ เป็นช่างแต่งหน้าแล้วค่ะ
ตื่นก่อนลูกตื่นก่อนอึ๊บอึ๊บ
ใส่ไปเลยสองเบอร์นี้เพราะว่า
ผสมเลย
สภาพมันตอนนั้นยังกับไทยโฆษณามันเป็นยังไงแบบสมจริงปะ
เราเป็นนักแสดงเนาะเราต้องเรียนเห็นมัน
สมบทบาทแฮะเขาบ่ให้บีผมบ่ให้ซาผมกับเต็มทีเลยเนาะ
นะคะไม่ใช่
โอ้ตาย
อนาคตแกจะไปอยู่ไหนรู้ไหม
ฮะ
ไปเป็นนักบินบินบาท
เติมเอา
เป็นนักบินอนาคตบินบาทนะ
ตลอด
บาปแล้วอีหลี
อีหลีนั่นน่ะนั่นไปวัดอีหลีได้หา
ไอ้กันใช่มาแบบพยายามเต้นไม่บีบคือหัวค่ะเห็นสนิ
เดี๋ยว
หัวแมวผมไหนทำบุญ
ไม่ไป ไม่ไปรถทัวร์ค่ะ
บัวหวังดีกับตัวคนนี้เนี่ยโคตรขยี้นี่บอกตัวตัวว่าว่าเธอหัวหลานนี่ประมาณไหนนะขยี้กันเลย
ช่างไฟไหม้ค่ะ เพราะว่าช่างด่วนมาก ไม่นี่มิวสำบายก็มูเพราะว่ามันอันนั้นแล้ว มันแล้วแล้วโอ้ทางทางนี่คือ <laughs> อุ้ยหน้าสวยจัง
เพชรหนึ่งเพชรเมือง
หน้าสวยแล้วเหลือผมทีนี้ เออเอาสามสิบนาทีกดดัน กดดันช่างมากแต่จะบอกว่าช่างคนนี้ยิ่งด่วนยิ่งสวย
สิบนาทีก็เสร็จ
เสร็จนาทีก็เสร็จ ยิ่งด่วนยิ่งสวยค่ะ คิดหนักเท่ากับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ชัยภูมินะคะ สวัสดีค่ะ